สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เอก็มาสอนวิธีการลงทะเบียนนะคะในแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ เริ่มจากการดาวน์โหลดมานะคะ ผ่านระบบแอปพลิเคชันของทุกคนนะคะ ไม่ว่าทุกคนจะใช้อะไรนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดมาได้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยคือเราสามารถสมัครสมาชิกก่อนนะคะ เพื่อเข้าสู่ระบบนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องสมัครสมาชิกก่อนนะคะ ทุกคนกดไปที่สมัครสมาชิกและเข้าสู่ระบบนะคะ จะเห็นบรรทัดล่างสุดที่เขียนว่าสมัครสมาชิกนะคะ ให้เรากดคำว่าสมัครสมาชิกนะคะ เพราะเรายังไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้นะทุกคนเราต้องสมัครสมาชิกก่อนนะคะ จากนั้นนะคะให้กดที่ข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัวนะคะ ฉันยอมรับนะคะ แล้วก็เริ่มถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ เตรียมบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะสแกนและถ่ายรูปบัตรประชาชนนะคะ พยายามให้ขอบเนี่ยมันเสมอกันนะคะ แล้วก็พื้นหลังเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ไม่มีสีฉูดฉาดมากจนเกินไปนะคะ เพื่อให้การถ่ายบัตรประชาชนของเรามันเคลียร์นะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาที่หน้านี้ค่ะ เขาจะขึ้นนะคะ สแกนหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเราให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเราก็กรอกนะคะ เลขนะคะ บรรทัดที่สองคือเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะทุกคน ใส่ชื่อนะคะ ใส่ชื่อ ใส่คำนำหน้านาม ใส่ชื่อเป็นภาษาไทยนะคะ นามสกุลภาษาไทยนะคะ วันเดือนปีเกิดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือปีพศนะคะ ใช้เป็นปีพศไทยนะคะ แล้วก็กดยืนยันตัวตนนะคะ อันเนี้ยกดยืนยันตัวตนด้านล่างนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีปัญหาติดขั้นตอนไหนเนี่ยก็สามารถที่จะโทรติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะคะ เขาก็จะมีปุ่มสำหรับที่เราติดต่อกับเจ้าหน้าที่ ในกรณีนี้ของ A นะคะ เห็นไหมคะ เมื่อกี้มันขึ้นมา pop up มาแสดงว่าบัตรประชาชนของ A มันไม่ดีนะคะ เพราะมันเขาเรียกอะไรถ่ายรูปไม่เคลียร์ ก็ต้องกลับไปหน้าถ่ายรูปบัตรประชาชนใหม่ แล้วก็กรอกใหม่อีกรอบนึงนะคะ ซึ่งก็พยายามกรอกให้ถูกต้องและครบถ้วนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เอ๊ะขออนุญาตเบลอนะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะ อาจจะไม่ได้เปิดให้เห็นทั้งหมดนะคะ ก็พยายามทำตามที่เอบอกรับรองว่าทำได้แน่นอนค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เขาจะให้เราเนี่ยถ่ายรูปเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมหน้าของเราให้พร้อมนะคะ ไม่สวมแว่นนะคะ ไม่ไม่ใส่หมวกด้วยนะคะ พยักหน้านะคะ กรุณาพยักหน้าช้าๆ อ่ะ เราก็พยักหน้าช้าๆนะคะ เมื่อระบบตรวจสอบแล้วว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะคะ เราก็มาถึงหน้าที่เราจะต้องตั้งรหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านก็ต้องมีตัวอักษรด้วยกันนะคะ แปดตัวนะคะ อย่างต่ำนะคะ และในนั้นน่ะก็ต้องมีตัว A ถึง Z ด้วยนะคะ มีเลขหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การตั้งรหัสผ่านต้องจำ ถ้าใครจำไม่ได้นะคะ คุณลุงคุณป้าคุณน้านะคะ ให้จดไว้นะคะ เพราะว่ารหัสยืนยันเนี้ยจะต้องใช้ไปตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นสำคัญมากเราก็มาตั้งรหัสผ่านกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาตั้งพินนะคะ พินก็จะเป็นการล็อกนะคะ ไม่ให้เขาใครเข้าสู่ระบบได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ตั้งตั้งพินไว้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เริ่มใช้งานนะคะสำหรับใครไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ และใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ เดี๋ยวเอ๊จะทำคลิปวิดีโอให้นะคะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ